สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียตามนัดเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะก่อนนอนเช่นเคย เลขแม่สุพรรณค่ะ
ครับ
สำหรับเลขพอสุพรรณอ่า FC ถามใต้คอมเมนต์
อืม เก่ามาเชียร์ลงไปแล้วเด้อครับพี่น้อง ครับผมลงไปแล้วครับผม
ค่ะ ค่ะ
ลงไปแต่เมื่อวานแล้วครับผม
ค่ะ
ครับเลขของพ่อเซียนสุพรรณอยู่ก้าวมาเชียร์ channel ครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
เอ่อ FC ว่าน้ำเชี่ยมีฮอดแม่สุพรรณพ่อสุพรรณพี่สาวสุพรรณ
ครับ
ก็ก็มีอีหลีค่ะ พี่สาวสุพรรณก็มีอีหลีงวดว่าหันเพิ่นหลุดเนาะ
แม่น
ค่ะอ่า FC เซียนของน้ำเชี่ยก็มีหลายค่ะท่านผู้ชมค่ะเพิ่นอยากแบ่งปันค่ะ
ครับ
เอาคลิปนี้เป็นเลขลางเอ่อสองตัวมาหนึ่งตัวของแม่สุพรรณค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ของแม่สุพรรณเอ่อเมื่อคืนน้ำเชี่ยกับปล่อยเลขบนไปแล้วเนาะค่ะ ปล่อยเลขบนไปแล้ว วิ่งตัวเดียวเก้าบนค่ะ
ครับ
แต่ว่าแม่ก็ให้เบิ่งไปก่อนก็ได้ มันเป็นหวยสัญจร
แม่นครับผม
ค่ะเอ่อคลิปนี้ก็จะเป็นเลขล่างค่ะสองตัวมาหนึ่งตัวสิบเจ็ดงวดเพิ่นว่าค่ะ ก็เลยเว้าให้ FC ฟังเนาะค่ะ
ครับ
เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของแม่สุพรรณน้ำเชี่ยก็ขอขอบพระคุณแม่ ที่เพิ่นส่งแนวทางให้น้ำเชี่ยส่งต่อพี่น้อง FC เบิ่งเป็นแนวทางเด้อค่ะท่านผู้ชม ไปรับชมรับฟังแม่กันเลยเด้อค่ะ
จ้า
แม่สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีจ้าน้ำเชียร์เข้ามาเชียร์
แม่ ครับ แม่สวัสดีครับผม ครับ
ค่ะ แม่ตามนัดค่ะเอ่อนัดแม่ไว้ว่าจะปล่อยเลขล่าง
จ้า
ครับ
วันนี้วันที่อ่ายี่สิบห้าเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า ครับ
แม่สูตรเลขล่างนี้เดินดีไหมแม่สองตัวมาหนึ่งตัวค่ะ
สิบเจ็ดงวดติดแล้ว
ป้าสิบเจ็ดงวดติด
โอ้ สองตัวมาหนึ่งตัวสิบเจ็ดงวด
ค่ะ สิบเจ็ดงวดติดค่ะท่านผู้ชม เคยกอดคอกันมาไหมแม่
มีงวดที่แล้วอะที่มาสามตีอ่ะ มาคู่กันเลย
อืมสามสี่มาคู่กันค่ะ งวดที่แล้วมาสามสี่สิบเจ็ดงวดติด งวดนี้ตัวไหนแม่
วันนี้ศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่งค่ะ ไม่ประกบคู่เนาะแม่
อืมไม่ประกบมันนะ เพราะว่ามัน ไม่มีหลักสิบล่างของแม่งวดที่แล้วมันหลุด
ค่ะ
อืม ครับ
เพราะว่าทุกทีมันก็จะจะผ่านตลอดนะสิบงวด แต่งวดที่แล้วอ่ะสูตรแม่มันหลุด หลักสิบล่างอ่ะ
อืม ค่ะ
แต่ว่ามันก็มันกอดคอกันมาสามกับสี่ไงมันก็เลยผิดงวดที่แล้วหลักสิบอ่ะ
ครับ
เลขวิ่งศูนย์กับหนึ่งค่ะท่านผู้ชม ค่ะผู้สิบเจ็ดงวด
สิบเจ็ดงวด โอ้ สุดยอด
งวดนี้มั่นใจไหมคะแม่สูตรนี่
ก็มั่นใจอยู่นะ เพราะว่ามันชนกันหลายสูตร
ค่ะ อืม ชนกันมากที่สูตรไหนคะแม่ เลขเอ่อศูนย์กับหนึ่งค่ะ
ตัวไหน
ตัวไหนคะ
ศูนย์มันชนทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งอ่ะ
ค่ะ
ครับ
ชนทั้งศูนย์ทั้งหนึ่ง
ชนสองตัวเลย
ค่ะ
มีความเป็นไปได้
แต่ว่าจะชนกันแต่ชอบหนึ่งเพราะหนึ่งมันชนเยอะที่สุด
โอ้
อ๋อ ครับ
หนึ่ง
แม้มีหลายสูตรเนาะ
แม่น
ครับ
เพิ่นก็สิเฮ็ดสำรองไว้เนาะ
ครับ
ค่ะ
เทียบสูตรไปเรื่อย
แม่สูตรที่แม่บอกว่ามีนอกเหนือจากสองตัวมาหนึ่งตัว แล้วก็จะมีสามตัวมาหนึ่งตัวสำหรับล่างเอ่อ
ก็มีก็เดินดีมาสิบเจ็ดงวดติดเหมือนกันไม่หลุดเลย
อืมงวดนี้นำเชียร์ขอได้ไหมคะแม่
ได้
ค่ะ
ๆ
ตัวไหนคะแม่
เก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่ง
เก้าศูนย์หนึ่งโอ้เพิ่มเก้าขึ้นมา
อืม
เก้าศูนย์หนึ่ง
เพราะมันเป็นสูตรสามตัวมาหนึ่งตัว แต่ว่าเข้าแน่นอน
ค่ะ
ครับ
อืม แต่แม่ถ้าถ้าเป็นสูตรแบบนี้หนึ่งมีสองตัว อันหนึ่งมีสามตัวเขาจะประกบคู่กันไหมคะแม่
ไม่เคยประกบนะ เพราะเพราะแม่จะเลือกเอาเด่นอย่างเดียวไง
อืมสูตรส้นกัน
แล้วเพราะเพราะเพราะสูตรของแม่มันมีหลักสิบด้วย ก็จะเอาประกบกับหลักสิบเลย
ค่ะ งวดที่
อืม
เพราะสองสูตรจะเอามาชนกัน
แล้วหลุด
แล้วก็จะเอาไปเข้ากับหลักสิบ
ครับ
ค่ะ
มันจะไม่จับคู่กันมาเท่าไหร่ครับผม
อืม
จะไม่ค่อยจับ
ไม่ไม่จับคู่นะสามตัวมาหนึ่งตัวก็ไม่จับคู่นะ
อืม ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าบางทีสูตรสองตัวมาหนึ่งตัว เราเอามาชนชนกันไง
ค่ะ เอาแม่บัดนี้น้ำเชียร์เห็นแม่พูดให้ฟังว่าที่ที่หนูถามเมื่อคืนว่า เลขบนนะคะท่านผู้ชมบัดนี้ ที่หนูถามแม่ว่า สูตรนี่เอ่อของแม่ ประกบคู่กันออกมานี่
อ่า เห็น เห็นแม่ว่าเป็นสามตัวก็มีเนาะครับผม
สามตัว ค่ะ
ชุดสามตัวก็มี
ก็มีสามตัวสูตรหนึ่งสูตรสองแล้วก็เอาเด่นบน
อืม
ทั้งหมดก็เข้ามาในสิบสี่งวดเลยนะสามตัว
พา
อ๋อ
ด
แต่ว่าแต่ว่าเลขมันจะหลายชุดไงแต่ถ้าเรามีเลขดับก็มาตัดได้ ถ้าจับเป็นเนาะ
อืม
สามสูตรประกบคู่กัน
ค่ะ
เป็นเลขสามตัวตรงโต๊ดใช่ไหม
มันมันโต๊ดมันโดยมากจะเข้าตัวกลับเราไม่ได้ปักหลักไง
ส่วนมากจะเป็นโต๊ด
อืม
ครับผม
ค่ะ
ถ้าเรามีหลักร้อยเราก็เอามาปักหลักได้เนาะ
ใช่ครับ ครับผม
แม่แม่ลองย้อนหลังดูหลังจากน้ำเชียร์ถามใช่ไหมคะแม่ให้แม่ประกบให้ FC หน่อยนะคะแม่
อืมจะประกบได้หรือเปล่ารู้เพราะว่าเลขมันมันสามชุดไงมันสาม
ลองดู
ค่ะ
ตัวมันก็จะได้หลายชุดไง
อืม เอาบ่ค่ะท่านผู้ชม ถ้าหลายสุดลองเบิ่งบ่ค่ะ
แม่น
แต่ว่าให้ให้ FC ไปจับเองได้เนาะถ้าชอบตัวไหนอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ว่าให้จับเองมันก็จะหลายตัวไงเดี๋ยวจะว่าหลายตัว
ค่ะ อืม
ถือว่าน้ำเชียร์จะช่วยแม่ตัดด้วย
เพราะว่าเลขมันมันเป็นตามสูตรอย่างนี้ มันก็เลยจับยากนิดนึงเพราะมันจะหลายตัวสามตัวนะ
ค่ะ แม่งวดนี้หนูขอเอ่อทดลองดูค่ะแม่ <laughs> ค่ะว่าจะได้กี่คู่ค่ะ
ก็เดี๋ยวจะลองจับดูว่าจะได้กี่คู่แต่เลขมันหลายตัวไง เรายังไม่ได้ลองจับดูเลย
ค่ะ เดี๋ยวหนูหนูรอค่ะแม่ รอเด้อค่ะท่านผู้ชมลองทดลองดู
ครับ ทดลองเบิ่งครับผม
ค่ะ
สามตัวตรงโต๊ด
ค่ะ เอาแม่ เอ่อสำหรับเลขล่างค่ะบัดนี้มาเลขล่างค่ะ เลขล่างวิ่งสองตัวมาหนึ่งตัวศูนย์กับหนึ่งค่ะ
อืม ครับ
ส่วนสามตัวมาหนึ่งตัวได้เก้าศูนย์หนึ่ง
ครับ
ค่ะ อู้เสียงดังแน่เด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นตัดเหล็ก
ถือว่าเป็นเลขซ้ำกันอยู่เนาะสองสูตรนี้ชนกัน
ค่ะ ค่ะ
เพิ่มเก้าเข้ามา
โอ้ ถ้าศูนย์มาก็ดีใจคักแล้วแม่ ชอบศูนย์
ครับ
ค่ะ
เพราะอีกสูตรหนึ่งมันก็ชนศูนย์กับหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ครับผม
เอาแม่น้ำเชียร์ก็จะรบกวนแม่เท่านี้นะคะแม่
จ้า
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะแม่
จ้าสวัสดี
ครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดี
จ้า
สวัสดีครับ
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม เอ่อ แม่เพิ่นก็เว้าหลังไมค์ให้ฟังเนาะว่า เอ่อ เลขเด่นบน
ครับผม
ค่ะ มันหลายสูตรค่ะท่านผู้ชม
หลายสูตรมาก
คันเอามาลงให้เบิ่งคือจั่งแม่เพิ่นว่าเดี๋ยว FC สิว่าอีก ค่ะ มันหลาย เพิ่นว่าหลังจากน้ำเชียถามแล้วเพิ่นเลยย้อนไปเบิ่งว่ามันมันประกบกันบ่ค่ะ
ครับ
มันก็ประกบกันค่ะท่านผู้ชม เลขได้ได้โตด
แม่นเลขสามตัวเลยเนาะ
ค่ะ แต่ว่ามันจะหลายคู่ ปัญหาจะหลายคู่
ครับ
ค่ะ ลองเบิ่งบ่ค่ะท่านผู้ชมงวดนี้หลายคู่คันมันเข้ามันก็โอเคอยู่เดะค่ะท่านผู้ชม
แม่น
หลายคู่จักสิเท่าใดค่ะ เดี๋ยวสิโทรไปถามเพิ่นอีกค่ะ เดี๋ยวนำคันตามนี่คอมเมนต์ท่าเลยค่ะท่านผู้ชมลองเบิ่งค่ะ เอ่อ คลิปนี้ก็จะเป็นเลขล่างเนาะค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นเลขล่างค่ะสองตัวมาหนึ่งตัวศูนย์กับหนึ่งค่ะ เพิ่นก็ให้สูตรเอ่อสามตัวมาหนึ่งตัวพร้อมมันก็ส้นกัน
ครับ
ค่ะ
เก้าศูนย์หนึ่ง
ค่ะ
ครับ อีกสูตรหนึ่ง
อืมค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขูสุคนเด้อค่ะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ